ครับ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยมัน assess ได้โดยการผ่านความสามารถผ่านสมรรถนะ แล้วก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงของ behavior ของอาจารย์เนี่ยสำคัญมากเลยครับ Gen 1 มันเป็นเรื่องของ behavior แล้ว behavior ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ในเวลา ไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่กี่ปีไม่กี่เดือนนะครับ มันใช้เวลานานมากนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะทำยังไงแต่มันจะต้องอาจารย์จะต้องสร้างเมล็ดพันธุ์ตัวแรกเข้าไปอยู่ในตัวเด็กให้ได้ อันนี้คือการมองของ Gen 1อาจารย์จะปลูกฝังยังไงให้เขามีทักษะในการสื่อสาร แล้วมันไปงอกเจริญงอกงามตอนที่เขาไปเรียนในวิชาหลักของเขา ไม่ใช่วิชา Gen 1คือถ้าอาจารย์ทำได้ลักษณะแบบนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนจะ appreciate Gen 1อย่างมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงของการจัดการเรียนการสอนนะครับงั้น ของ Gen 1ให้เกิดการให้ปลูกเมล็ดพันธุ์เข้าไปอยู่ในที่ตัวเด็ก แต่เมล็ดพันธุ์นั้นไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ความรู้ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ความรู้ต้องเรียกว่าข้อเท็จจริง เพราะส่วนใหญ่เราฝังข้อเท็จจริงไว้ส่วนใหญ่นะครับ เราให้เด็กเรียนเยอะแยะมากเลย นะครับ วิชาของอาจารย์เนี่ย ผมดูคอร์ส Gen 1ของอาจารย์เนี่ย น่าสนใจมากนะครับ สนใจในการที่จะไป mix เข้าไปหากันเอง และบูรณาการเข้าไปกับ ตัวหลักสูตรของแต่ละคนได้ มันได้ง่ายนะฮะ แต่ผมดูเร็วๆนะครับ มีเวลาไม่ได้ดูนานไม่ได้ดูใช้เวลาศึกษาอย่างนานอย่าง ให้ถ่องแท้นะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การเรียนรู้เนี่ยมันเลยบอกว่า experience นะครับการวันนี้ เรื่องของ experiential learning เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมาก แต่ experiential learning ไม่ใช่ มองกันแค่สหกิจ วิวหรือ CV มันเป็น experience นะครับ ที่จะต้อง actively ที่จะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่เขาจะไปทำเรื่องนี้ได้ อาจารย์จะต้องปลูกฝังความสามารถ หรือว่าสมรรถนะ หรือ attitude บางอย่างนะครับ เจตคติบางอย่างใส่เข้าไปเพื่อให้พร้อมที่จะทำงานอย่างนั้นอย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเชื่อมทุกอย่างเข้าหากัน เชื่อม ข้อเท็จจริงต่างๆ แล้วเอาข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็ต้องตีความข้อเท็จจริงนั้นออกมาเป็น ตัวที่เราเขาเรียกว่าเป็น information หรือว่าสารสนเทศนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า content ก็ได้ แล้วจากนั้น เขาก็จะเกิดความเขาจะเกิด knowledge ในตัวเขาแล้วก็เกิดปัญญานะครับการอย่าลืมว่า TQF มีข้อหนึ่งซึ่ง ยังข้อ2นะครับ เป็นการเกิด knowledge แล้วข้อ3เป็นปัญญา แต่วันนี้ knowledge ของเราเนี่ย เราบอกว่า knowledge คืออะไร เราสอน what ของ knowledge แต่เราไม่ได้ทำให้เขามี knowledge ตรงนี้ผิดกันนะครับ วันนี้หลายครั้งที่เราเขียนอยู่ในเล่มมคอ2เราเขียนว่าเด็กต้องมี knowledge อะไร แต่เราไม่ได้บอกว่าอันนั้นคือ knowledge ที่อยู่ในตัวเขาเราบอกแต่ว่า knowledge อะไรบ้าง เป็น what เป็นรายชื่อ knowledge ต่างๆ วิชานั้นวิชานี้ หรือเนื้อหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่อาจารย์ไม่ได้บอกเลยว่าเด็กต้องเกิด knowledge PQF คือเด็กจะต้องเกิด knowledge นั้น เด็กจะต้องมีความเข้าใจตรงนั้นนั้นวันนี้ก็เหมือนกันครับว่า เวลาที่อาจารย์จะสอนออนไลน์แล้วให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงๆเนี่ย อาจารย์จะต้องทำให้เด็กเข้าใจแล้วสร้าง knowledge ในตัวเอง การจัดการเรียนการสอนตรงนี้เนี่ยแต่ละครั้งที่อาจารย์สอนจบลงไปได้เนี่ย เด็กจะต้องมีอะไรติดหัวกลับออกไปให้ได้ นะครับ อาจารย์หลายท่านก็บอก เอ๊ะ ในห้องเรียนก็เป็นอย่างนี้ แล้วอาจารย์มาพูดอีก มันไม่แตกต่าง ใช่ครับ แต่การทำออนไลน์ยากกว่า ในห้องเรียนวันนี้เนี่ยนะครับ การจัดการเรียนการสอน ซึ่งเราวันนี้เนี่ยนะครับในมจธเองเราพยายามจะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องทำให้เด็กเกิดความรู้ในตัวเองให้ได้ นะครับนั้นตรงนี้เนี่ย นะครับการทำให้ตรงนี้เนี่ย เข้าใจเรื่องอย่างเดียวว่าอะไรทำให้เด็กเกิด knowledge ได้นะครับ การเรียนรู้มันเกิดขึ้น การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่มันเปลี่ยน data เป็น information เป็น knowledge แล้วก็เป็น wisdom สามสี่ตัวนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ ถ้าอาจารย์เห็นตัวนี้นะครับ ความสำคัญ ส่วนใหญ่พวกเราสอนเนี่ยหรือว่าเราสอนกันในรายวิชา เราถึงจะมี เนื้อหาหน่วยกิตค่อนข้างเยอะ เพราะอาจารย์เน้นตัวนี้เป็นหลัก data data คือข้อเท็จจริงเป็น fact เป็นอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ หลายท่านโอเค อาจจะขึ้นมาเป็น relation เกิด information บ้างนะครับนะตัวนี้มันเอา data ต่างๆ มารู้ว่า data แต่ละตัวเชื่อมถึงกันยังไงตัวนี้นะครับ เป็นการ link data ตัว data เข้าหากัน มันจะเกิด understand relation นะครับนะเพราะฉะนั้น แน่นอนมันต้องรวบรวม แต่เราก็มาให้เด็ก การสอนข้อเท็จจริงเรื่องนี้สอนที่สอนต่างๆ เหล่านี้เข้าไปแล้วให้เด็กไปรวบรวมเอาเอง แล้วก็นะครับนะซึ่งอันเนี้ยเด็กจะไม่รู้อะไรเลย ก็ได้แค่จำเฉยๆนะครับ แล้วเด็กก็ลืม แล้วอาจารย์ต้องหาวิธีการในการ connect data เพื่อมันจะสร้าง information ในตัวของเขา หรือว่ามันจะสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาบอกว่า เออ ไอเนี่ยเรื่องนี้มันต่อกับเรื่องนี้ แล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ แล้วถ้าความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วถัดไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าอาจารย์จะต้องให้เขา understand pattern นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เริ่ม know what แล้วเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันแถวๆนี้แหละครับ know what นะครับ แล้วก็ know nothing นะครับ นะแต่ตรงนี้ครับ formation as a whole ก็คือถ้าเขาเข้าใจจริงเนี่ยเขาจะเชื่อมแล้วสร้างองค์ความรู้ของเขาขึ้นมาได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งอันหนึ่งที่ในโลกปัจจุบันนี้ต้องการอย่างมาก เพราะ ความรู้วันนี้อาจารย์ไปหา Data ที่ไหนก็ได้ Information ก็บางทีก็หาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ในวันนี้ไปหามาก็จะเป็น Data เกือบหมดนะครับ แต่เขารู้ไหมว่าจะย่อย Data นั้นขึ้นมาเป็น Information กับเขาแล้วเขาเอาไปใช้งานได้เขารู้ว่าจะไปใช้งานในสถานการณ์อย่างนี้ได้ยังไงก็คือตัวสุดท้ายว่าถ้าสถานการณ์เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาใช้ได้หรือไม่อันนั้นคือ know why นั้นวันนี้เนี่ยการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยอาจารย์ต้องการันตีว่าเขา know what ให้ได้ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์มันยากนะฮะเพราะว่ามันเป็น environment ที่เป็นสภาพแวดล้อมที่อาจารย์ไม่เห็นหน้านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นะครับแต่วันนี้ถ้าอาจารย์จะไปให้ เตรียมตัวไว้ในอนาคตอาจารย์จะต้อง know how และ know why นะครับงั้นตรงนี้อันนี้ภาพนี้เป็นคร่าวๆนะครับระหว่าง data information แล้วก็ knowledge นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ information คือการแยกพวกจัดพวกจัดสี data กลุ่มนี้เป็น data กลุ่มนี้ตรงนี้แต่ละกลุ่มมีความสัมพันธ์ยังไงพวกนี้สัมพันธ์ด้วยกันอยู่ด้วยกันยังไงแล้วต่อมาก็แต่ละตัวลิงก์ถึงกันยังไงไม่จำเป็นนะครับว่าแยกพวกเสร็จพวกเดียวพวก อยู่จัดกลุ่มเฉพาะพวกไม่ใช่นะครับมันจะจัดกลุ่มแยกพวกนะครับ งั้นในวันนี้เนี่ย อีกอันหนึ่งรูปทางด้านขวามือผมฝากอาจารย์ไว้ว่าตรงนี้แหละครับอาจจะฝากให้อาจารย์ลองดู Gen 1ของอาจารย์ อะไรมันคือ core knowledge จริงๆ ที่มันเกิดจากเชื่อมกันของ information จากหลายหลายหมวดหลายวิชาของอาจารย์ นะครับวันนี้เรามองแต่เป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องสอนหลายตัวของอาจารย์เนี่ยนะครับที่เป็นการสอนทักษะอาจารย์ก็จะเขียนว่าทำให้เกิดทักษะนั้นทักษะนี้ อะไรคือ knowledge ที่สำคัญส่วนใหญ่แล้วในหลายๆตัวที่อาจารย์ทักษะต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องสอนเนื้อหาหรือ know what เฉพาะเรื่องของอันนั้นผมคุยกับหลายท่านบอกว่า หลายคนพอบอกว่า วันนี้ สอน Data Analytics ก็ไปบอก Data Analytics คืออะไรเครื่องมือมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยยังไงเครื่องมือตัวนี้ใช้ยังไงเครื่องมือตัวนี้ใช้ยังไง แล้วไงครับ เด็กทำ Data Analytics ไม่ได้ นะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนอาจารย์นะครับที่เราทำอย่างนี้ผิดพลาดมาแล้วผมห่วงมากเลยวันนี้เราจะไป re-skill up skill หลายหลายอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์มีปัญหาทางนู้นเปล่าครับเห็นอาจารย์ขยับขยับ ไม่มีใช่ไหมครับ โอเคครับ อาจารย์สิ่งหนึ่งผมอยากจะฝากอาจารย์นะครับเราจะไป reskill upskill เราไปทำอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยต้องการ คนที่ปฏิบัติได้ โดยใช้มือปฏิบัติ แต่โลกอนาคตไอ้สิ่งต่างๆที่ปฏิบัติได้โดยใช้มือเนี่ยมันจะถูกแทนด้วย หุ่นยนต์เครื่องจักรต่างๆแล้วคนจะไปอยู่ที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ผมกังวลอย่างมากเลยก็คือว่าเราจะกลับไปทำเหมือนกับนี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะคราวที่แล้วผมพูดถึงเรื่อง PowerPoint แล้วก็พูดไม่ได้พูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์นะวันนี้คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ใช้งานละ การสอนการจัดการอาจารย์วันนี้เชื่อไหมครับว่าเราอบรมเรื่องของการใช้ Microsoft Word Microsoft Excel PowerPoint ผมยังเห็นหลายท่าน เลขาผมหรือคนทำงานให้ผมหลายคน ใช้ Word ไม่เป็นเลย นะครับ นะ รู้ว่า Word คืออะไรทำงานได้แค่นี้แต่เอามาใช้ไม่เป็น นะครับไม่สามารถที่จะจัด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยแท็บไม่เคยใช้ใช้แต่การนับเคาะ นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเลยเป็นห่วงว่าถ้าเราจะ repeat ตัวเองแบบนี้โลกในอนาคตเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องหันกลับมามองการสร้าง knowledge ให้ได้นะครับให้เขาเอาไปประยุกต์ใช้งานกับสถานการณ์นะครับวันนี้เขาจะปรับ Word ให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไหมเขาจะปรับเครื่องมือ Data อย่างเงี้ยสำคัญมากเลยสอน Data Analytics เนี่ยหรือว่าการวิเคราะห์ Data เนี่ยนะครับซึ่งอนาคตจะเป็น คีย์หลักที่สำคัญมากเลยนะครับของโลกอนาคตใน Data ตัวนี้ นะครับ ฝากอาจารย์นะฮะอีกตัวหนึ่งถ้าอาจารย์จะสอน Gen 1นะครับ Data Analytics การวิเคราะห์ Data นะครับมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับการจัดพวกหมวดหมู่ ของ Data แล้วการดู Data ที่เป็นไม่อยู่เป็นโครงสร้างอยู่แบบกระจัดกระจายไม่มีโครงสร้างหรือที่เขาเรียกว่า unstructured นะครับ Data นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะฮะผมเดาว่าอาจารย์ผมพอเข้าใจแล้วอันนี้ผมไปให้ example ว่าอะไรคือ data อะไรคือ information นะครับแล้วอะไรคือ knowledge แล้วอะไรคือ wisdom นะครับ wisdom คือปัญญาอยู่ใน TGF ข้อ 3นะครับด้านที่3นะครับ ซึ่งเราก็สร้างไม่ค่อยถึงนะครับในปัจจุบันนี้งั้นตรงเนี้ยนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เวลาอาจารย์สอนออนไลน์เนี่ยเนื่องจาก environment มันแตกต่างกับสภาพแวดล้อมมันแตกต่างกับ face to face ค่อนข้างมากเลยนะครับ อาจารย์ต้องอย่าสอนทุกเรื่อง อย่าอัดวิดีโอทุกเรื่อง ทุกเรื่องในที่นี้หมายถึงว่าอย่างดูรูปนี้นะครับ อาจารย์ รูปนี้เนี่ย นะครับ ถ้าอันนี้ผมเปรียบเทียบแต่ละอันสิ่งที่อาจารย์เห็น อันนี้นะครับ เห็นต้นไม้ต้นนี้ต้นเล็กๆอันหนึ่งเห็นคนหนึ่งคน เห็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้หนึ่งอัน มองไปไกลๆตรงนี้มีอุโมงค์นะครับ เหมือนเป็นท่อเหมือนกันทางเดินได้ก็มีตึก นะครับ อาจารย์เห็นเบื้องหลังภาพไหมครับ ว่าเบื้องหลังภาพคืออะไร อันนี้คือเด็กต้องต่อกันเองในหัว นั้นถ้าอาจารย์ไปสอนแต่ละตัวแต่ละตัวเด็กจะต่อได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เขาต้องเข้าใจสิ่งที่อยู่ข้างหลัง นะครับ อาจารย์เห็นใช่ไหมครับว่ารูปนี้ข้างหลังเป็นอะไร นะครับ เป็นหน้าคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้อง understand concept นะครับ คือภาพรวมๆบริบทรวมๆหลักการของเรื่องทุกอย่างตอนนี้นั้นแต่ละครั้งที่อาจารย์ไปสอนออนไลน์อาจารย์ต้องบอกว่าวันนี้ concept อะไรที่อาจารย์อยากจะให้เด็กเรียนรู้ให้ได้ หรือวันนี้ไปอีกหลาย ๆ วันเนี่ยจะต้องให้เข้าใจเรื่อง concept เรื่องนี้ อาจารย์ต้องพยายามเอา concept มาเป็นตัวตั้ง แล้วจัดวิธีการหา process หา experience ที่ทำให้เด็กเข้าใจ concept นี้ มากกว่าจะบอกว่าเรื่องที่หนึ่งเป็นนี่ เรื่องที่สองอันนี้ เรื่องที่สามนะครับ มันเหมือนกับผมหลังๆเนี่ยนะอาจารย์ผมมักจะบอกว่าผมไม่สอนหรอก optimization นะครับ โอ้โทษทีครับอาจารย์เรื่อง ของอาจารย์ไม่แน่ใจอาจจะมีเพราะผมพูดอาจจะอันนี้จะเป็นอาจารย์ด้านผม นะครับ คือเราไปสอนว่าเรื่องนี้อ่ะอย่าง management นะครับ เราสอนเรื่อง management เราไปบอกว่า management คืออะไร management ที่สำคัญจะประกอบด้วยหลักการยังไง เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วอาจารย์ก็ให้เด็กไปเชื่อมไอ้ตัวพวกนี้เอาเองนะครับ แต่ concept ของการ manage การเป็น manager เขาคือใคร เขาต้องทำอะไรได้บ้าง เขาต้องเข้าใจเรื่องอะไร แต่ต้องหยิบเรื่องพวกนี้มา แล้วทำให้เขาเข้าใจตรงนั้น แล้วค่อยๆสร้าง experience หรือบทเรียน หรือไม่ใช่บทเรียน สร้างโมดูลของเรียน learning ที่ประกอบไปด้วยกระบวนการต่างๆ ให้เขาสามารถเชื่อมต่อเรื่องพวกนี้เข้ามาหากันเองได้ อันนั้นคือสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ face to face อีกครั้งนะฮะ เรื่องพวกนี้ใน face to face ถ้าอาจารย์เอากลับไปใช้ใน face to face ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยิ่งกว่าออนไลน์ เพราะอาจารย์ควบคุมสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าออนไลน์นะครับ